หวานสุด ปอยตรีชฎาถูกแฟนโพสต์บอกรักในวันเกิด แถมสาดรูปคู่ช็อตสวีท ไม่โสดแล้วอย่างที่หลายๆคนรู้สำหรับสาวสวยคนเก่งอย่างปอยตรีชฎา ที่เปิดตัวแฟนหนุ่มหล่อนักธุรกิจนอกวงการ โอ๊คภัควา หงส์หยก กลายเป็นข่าวดังไปก่อนหน้านี้ แล้วก็มีแต่คนแสดงความยินดีกับน้องปอยกันเยอะมาก และไม่ใช่แค่ปอยตรีชฎาที่ดูจะ in love หนักมาก เพราะทางด้านของแฟนหนุ่มของปอย โอ๊คภัควาก็ดูจะคลั่งรักไม่เบาเหมือนกัน อย่างโมเมนต์ล่าสุดที่เจ้าตัวเพิ่งจะโพสต์รูปคู่หวานๆลงเฟซบุ๊กแบบรัวๆกับโอกาสพิเศษที่ตรงกับวันเกิดของปอยตรีชฎาที่ปีนี้อายุครบ สามสิบหก ปี พร้อมกับข้อความสั้นๆ บอกรักไว้ด้วยว่าสุขสันต์วันเกิดนะน้องปอย ที่รักรักที่รัก เรียกว่าหวานสุดอะไรสุดจริงๆคู่นี้ใครดูก็ต้องยิ้มตามไปด้วย มีแต่คำว่ารักและน่ารักเต็มไปหมด แล้วยิ่งดูก็มีแต่คนบอกว่าเป็นคู่ที่เหมาะสมกันมากจริงๆ ขอขอบคุณภาพปอยตรีชฎา โอ๊คภัควา ภาพและแหล่งข้อมูลข่าวสนุก ดอท คอม ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ